ครับผมก็นะครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งทางช่องเลขเด็ดแอปเปิลนะครับวันนี้มานะครับด่วนเลยนะครับวันนี้ก็ เจอกันนะครับที่ต้องบอกเลยว่าใกล้วันแล้วนะครับ หลายคนคงจะหานะครับในส่วนของข้อมูลกันไปพอสมควรแล้วนะครับวันนี้ ใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับสิ่งแรกคือ Apple ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ Apple ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับในส่วนของ ตัวเลขนะครับวันนี้ผมจะนำข้อมูลเลข2ตัวล่างนะครับ มาให้กับสมาชิกเพื่อที่จะได้นำข้อมูลตรงนี้ นะครับไปหาซื้อล็อตกันไปก่อนนะครับส่วนใครที่ อยากคืออย่างนี้ Apple เนี่ยนะครับคิดถึงสมาชิกเก่านะครับที่อยากจะเข้ามาพูดคุยไม่รู้อยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้จะส่งให้ ทางกลุ่มมันมีกลุ่มนะครับแน่นอนนะผมจะส่งให้ทีเดียวปึ๊ดไปเลยแล้วก็จะอธิบายในส่วนของเรื่องตัวเด่นตัวเลขสัญจรนะครับอย่าลืมนะครับเราจะแอดไลน์มาทาง @choknew นะครับเข้ามาเลยนะครับเข้ามาพูดคุยแล้วมันจะเฮฮากันเองนะครับ ในส่วนของข้อมูลเลขของตัวล่างเดี๋ยวเราไปดูกันว่านะครับ ข้อมูลเนี่ยชุดนี้เป็นหวย2ตัวล่างนะครับซึ่งเดินมาแล้วทั้งหมด1งวด2งวด3งวดนะครับทีนี้นะครับในงวดที่4นะครับไปลุ้นได้เลยนะครับนี่คือสูตรที่1เห็นไหมครับ งวดที่4ของเราเนี่ยนะครับมีโอกาสเป็นไปได้ไหม72เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ4บวก5เป็น9 9บวก4 13นะครับแล้วก็5บวก8นะครับเป็น13 13บวก4เป็น17นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหลักหน่วยเนี่ย9 3 27นะครับ4 3 12แล้วเราก็จะจบกันที่7 2 2 7แล้วทีนี้นะครับ หลักอธิบายของจริงแล้วเนี่ยนะ หวยต้องเหลือ1ตัวเด่นแน่นอนในงวดที่ผ่านมาล่างเลขก็สำคัญเลยนะเลขเนี่ยจะออกไล่แต้มอีกแล้วนะครับ มีเปอร์เซ็นต์สูงมากจาก37มาเป็น27หรือ72เนี่ยนะครับเอาละครับเซฟได้เลยนะครับนี่คือชุดที่1นะครับล่างตรงๆนะครับ สูตรนี้เดินมาแล้ว4งวดติดนะครับ นี่เลย นะครับ4งวดติดนะครับทีนี้เราได้72 27เนี่ย นะครับตัวนี้ได้7227แอปเปิลน่าจะเขียนผิดนะครับ27เลยก็72ไปเลยนะครับก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ นี่ มันเป็นเลขตัวเดียวกันแต่ว่าจะกลับจะตรงในก็ต้องเล่นตามสูตรอยู่แล้วใช่ไหมครับต่อไปเป็นสูตรที่2นะครับล่างโดยตรงเหมือนกันนะครับสูตร1ไปแล้ว สำหรับสูตร2นะครับ8 3 24นะครับ24บวก7นะครับ31 31บวก5 36ใส่6นะครับ7 3 21นะครับใส่1ก็ได้6 1เม็ดเดียวนะครับออก6 1ไปดูงวดที่2กันเลยนะครับ 6 3 18นะครับ18บวก5 23 23บวก5เป็น28นะครับ เห็นไหมครับ9 3 27นะครับก็ใส่เลข7ไปเลยครับ นี่ครับไอ้เปิ้ลให้เม็ดเดียวนะครับผม87เป็นงวดที่2เห็นไหมครับ เข้าอีกแล้วนะครับ2งวดติดนะครับไปลุ้นต่องวดที่3ครับ8 3 24 24บวก4 28 28บวก5นะครับเป็น33ใส่เลข3ไปเลยนะครับ แต้มหน่วยนะครับ9 3 27นะครับก็ ใส่เลข7เห็นไหมครับฉะนั้นนะครับหวยชุดนี้ไม่ต้องกลับเลยนะครับ จะได้ ตัวไหนนะครับจะได้ตัวไหนไปดูครับ งวดประจำวันที่1ธันวาคม2568นะครับ2ตัวล่างเน้นๆนะครับงวดที่4 3 15นะครับ15บวก5 20 20บวก5ได้25นะครับ เอาละครับหลัก10เนี่ยนะครับเราจบที่เลข5นะครับ ไปลุ้นดูหลักหน่วยนะครับ4 3 12นะครับเอาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ4 3 12แน่นอนล่ะนะครับหลักหน่วยเบิ้ลวางไว้ที่เลข2เลยก็ เห็นไหมครับเราจะบนอยู่แค่เมื่อกี้ชุดแรกใน72ชุดนี้ได้52นะครับ เป็น2ตัวล่างเม็ดเดียวเห็นไหมครับ เอาละครับ2สูตรเน้นๆผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวไวเบิ้ลจะพาไปดูไปลุ้นต่อนะครับยังมีสูตรอีกต่อไหม นะครับคือเราผ่านไปแล้ว2สูตรนะครับก็จะมี72นะครับกับ ตัว52ล่างนะครับฉะนั้นนะครับน่าจะ ลงอีกแล้วมีอีกนะครับก็จะมีนะครับเดี๋ยวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับคือผมต้องบอกอย่างนี้นะครับหวยเนี่ย อ๋อมีครับมี โอ้โห นะครับเป็นชุด2ตัวนะครับ ชุดนี้หลัก10ใช้สูตรเดิมนะครับ แต่ว่าหลักหน่วยเราน่าจะปรับนะครับ8บวก8เป็น16นะครับ16บวก5นะครับเท่ากับ21นะครับ ให้นะครับฟันเม็ดเดียวอีกแล้วนะครับที่61นะครับ เห็นไหมครับ เราปรับหลักหน่วยเห็นไหมครับสูตรแต่ละสูตรมันไม่เหมือนกันนะเอาเข้าเป็นงวดที่1นะครับสูตรนี้ ไปลุ้นต่อนะครับงวดที่2 6 3 18นะครับ18บวก10นะครับเท่ากับ28หลัก10นะครับส่วนหลักหน่วยก็เป็น0บวก5ได้5 5บวก2เป็น7นะครับ เราใส่เลข7เลยนะครับ เอาละครับ ฟาดเม็ดเดียวนะครับที่8 7นะครับ เอาละเห็นไหมครับสูตรนี้เป็นงวดที่2นะครับตรงๆเลยนะครับต่อไปเป็นงวดที่3นะครับ8 3 24 24บวก5 29 29บวก4 33นะครับก็ให้เพื่อนเนี่ยใส่เลข3ไปเลยครับ ส่วนหลักหน่วยของเราก็คือ6นะครับบวก7 7บวก6นะครับเป็น13นะครับ อันนี้ถูกหรือเปล่าเป็น13นะครับ อันนี้น่าจะหลุดใช่ไหมครับ8บวก8 16 16บวก8 24 24บวก4 28นะครับ8บวก5เป็น13ถูกแล้วครับแล้วก็ในส่วนของตัวหลักหน่วยก็คือ6บวก7 13อันนี้นะครับโอ้โหถ้าเป็น33นี่มันไม่น่าจะออกนะครับเห็นไหมครับผมก็เลยนำยกชุดนี้นะครับมาเป็นถ้าเป็นอย่างเงี้ยลักษณะอย่างนี้ให้วิ่งเลยนะครับวิ่ง3เลยนะครับ คือให้เราวิ่งทันทีเลยครับ33นะครับในรอบเลยนะผมไม่เคยเห็นออกนะส่วนใครชอบเบิ้ลก็ว่ากันไป ทีนี้มาดูสูตรนี้นะครับผมจะเอาสูตรเนี้ยนะครับตามต่อเลยนะครับ เห็นไหมครับ สามารถ15 15บวก5 20 20บวก5ได้25นะครับหลักสิบเราใช้สูตรเดิมแต่หลักหน่วยทีนี้นะครับ10บวก9นะครับเป็น19นะครับก็ เห็นไหมครับ เผลอไม่ได้นะครับฟันเม็ดเดียวนะครับ5 9นะครับเห็นไหมครับเอาละครับสูตรนี้สูตรที่3นะครับ1สูตรนะครับ2สูตร นะครับและ3สูตร เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับไปดูสูตรสุดท้ายนะครับ4สูตรนะครับ นี้เลยเห็นไหมครับ7บวก9นะครับเป็น16นะครับ แล้วก็6ลบ1นะครับเหลือ5แต่ให้ทุกคนเน้น แถวนี้นะครับ6 8 6 8 16 16บวก5 21นะครับเราก็จะได้ที่61กัน51นะครับเข้า61ตรงๆนะครับ งวดที่2นะครับ9บวก9เป็น18 8ลบ1เหลือ7นะครับ5นะครับบวก2เป็น7นะครับก็จะได้ส่วนตัวเลขเนี่ยนะครับ87กับ77นะครับ เห็นไหมครับได้87กับ77นะครับก็คือ77จะเป็นตัวกันนะครับก็เข้า87ตรงๆต่อไปเป็นงวดล่าสุดเห็นไหมครับ งวดล่าสุดเนี่ยตัวกันสำคัญนะ9บวก9เป็น18 8ลบ1เหลือ7นะครับ6บวก7 13ฉะนั้นเนี่ยชุดนี้นะครับเราฟันเม็ดนะครับที่83กับ73นะครับสุดท้ายก็คือออก73นะครับล่างตรงๆเลยเห็นไหมครับ เอาละครับฉะนั้นชุดนี้นะครับเป็นหวยคู่เดียว2ตัวล่างผมจะพาทุกคนไปดูชุดสุดท้ายแล้ว2ตัวล่างต้องมีชนแน่นอนนะครับ4บวก9นะครับ เป็น13 ลบ1เหลือ2นะครับ10นะครับบวก9นะครับเป็น19เอาละครับ2ตัวล่างของเรานะครับ39กับ29เอาละทีนี้ผมก็จะมาลงในส่วนของชุดนะครับ เป็นชุด2ตัวล่าง1สูตรนะครับ2สูตร3สูตรและก็4สูตรทั้งหมดนี้นะครับ4สูตรจะรวมนะครับในส่วนของชุด2ตัวล่างให้นะครับเอาละครับ4สูตรนี้จะเป็นยังไงจะชนหรือไม่นะครับ ผมว่าน่าจะมีโอกาสชนนะครับ เอาละครับทีนี้เรามารวบรวมในส่วนของชุด2ตัวล่างนะครับหวยสัญจรเนาะ1 ธันวาคมนะครับ68นะครับนี่คือหวยชุดนะครับในส่วนของรวมเลขนะครับชุดสูตรนะครับ2ตัวล่างนะครับ ให้4สูตรนะครับ คือเราต้องแบบ4สูตรนี้จะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับไปดูสูตรที่1นะครับฟันเม็ดเดียวนะครับที่59นะครับ เซฟเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นสูตรที่2นะครับได้ ล่างนะครับ2 7นะครับตัวนี้ชุดนี้จะเป็นล่างตรงนะครับ59 27นะครับ แล้วก็สูตรที่3ได้39กับ29นะครับ29นะครับและ สูตรสุดท้ายนะครับได้52เอาละครับเลขไม่ตรงนะครับ เอาละหลังจากนั้นมานะครับทีนี้ผมจะสรุปในส่วนของชุด10หน่วยทีนี้นะครับหลังจากที่ผมลงให้ก่อนหน้านี้นะครับดูคลิปได้นะครับหลัก10นะครับชุดสูตร10นะครับก็คือ แล้วก็ชุดหน่วยนะครับใครได้สามารถกลับไปดูคลิปได้นะครับ หลัก10เนี่ยนะครับ Apple นะครับอย่างที่ผมบอกก็คือส่วนหลักหน่วยจะมี2นะครับแล้วก็ หลัก10ที่ผมลงให้ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อกี้ข้อมูลน่าจะอันนี้เนาะ อ๋อได้แล้วครับ ในส่วนของหลักหน่วย เลข2เนี่ยชัดนะครับชัดเลยนะเลข2เนาะ ที่ผมลงให้ก่อนหน้านี้น่าจะเป็นคลิปก่อนนะครับ ไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะลงให้อีกคลิปหนึ่งนะครับเอาเป็นว่านะครับในส่วนของวันนี้2ตัวล่างต้องมีชนเดี๋ยวใบนี้นะครับเวลามันหมดพอดีเดี๋ยวผมจะสรุปให้ต่อกันไปเลยนะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ2ตัวล่างจัดได้จัดไปก่อนนะครับในส่วนของชุดนี้มันจะต้องมีชนนะครับแต่ที่รู้ๆนะครับเลข2เนี่ยมีกับเลข9นะครับในส่วนของชุด10หน่วยต้องมีชนสำหรับวันนี้ผมลาไปแล้วหาล็อตให้ได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ